อีสาน Family
ใส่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  โอ้
เยอะๆปั๊บ
ฝนมันตกมันละหู้บ่เลิก น้ำท่วมหู้มัน ซ้ำนี่ก็ถึงแล้ว
จะไม่ใส่แมส
อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
วันนี้มาหาจิโปมไปป่นกิน โอ้ย จิโปมยักษ์
โอ้ย พี่อ่าง
โปมอหย่างวะเนี่ยฮะ
พี่อ่าง
มึงอ่างกะ นึกว่าหวยจิโปม
ยิ่งอ่างกันได้ไงอ่ะ
นี่เอาไปป่นก็บอกพริก ป่นกินก็บอกพริก
ดูไหนอ่ะนี่อ่ะ ไม่ว่าจะจับ
ตาเซอร์อะตอมตาเซอร์ เห็นมันดอก
ปักนี่ไหม
บักนี่ไหม ตาเซอร์พอด
ว้าย อยู่นี่ วิ่งวิ่งไปไหน วิ่งอยู่ไหนวิ่งวิ่งอยู่ไหนอยู่ไหน
บักนี่แม่สัว
จะเอาไปกิน ก็เลี้ยงอยู่ทางนี้เอง ไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาดูคุณตาเนี่ยหูขวยจิโป่มเต็มเลยเว้ย
ไปไหนอะ
ตามมาดูคุณตา
ออกมาแล้วตัวเองก็ไม่บอก ได้นะเหรอ ได้แล้วเหรอ
ไหนก็ตะข้อง มาตะข้องมา
ค่อยอยู่ไกล โอ๊ย มาทำไมข้างนอกตื่น อะไรบ้าน
อืม อะตอมจับเอาเร็ว
ตัวใหญ่หยุด ไปไม่ได้เลย
จับใส่ตะข้อง
อุ้ยกระต่าย อุ้ยกระต่าย
ใต้แมงอย่างกี่ปุ่ม
อันนี้ที่สุด เอาอันนี้ไม่ใส่
งัดใส่ลงก็ลง
กบไปเลย
เออกบไปกบไป
ที่โป่ง ไปหาตรงไหนเนี่ย
เยอะแถวเนี้ยไม่ได้คิดดู
ทำไมไม่ซื้อเอาที่โป่งล่ะ
ขุดหญ้าออกหมดด้วยนะ เรื่องสบาย
ผัดกะเพรากินหน่อยได้ไหม กบอ่ะหรือจะเอาไปขาย โอ้ ไม่อยากว่ายำ ตียุงให้ตาหน่อยเร็วยุงลายเร็ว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  ยุงลายยุงลาย
ก็ตามันยิงอยู่เนี่ย
เอาตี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 
ไอ้เหี้ย
ตีหน่อยดิ
ไอ้
โอ้ยดูดูยุงกินเลือดตาหมดแล้วนะ ตีตีตีเร็ว
ไอ้
หวดแรงๆเออ โอ้ผมจะตีได้ ตีล่าหลาย
ทำหมดแล้วมั้งบอมอ่ะ
เออ เอากล้องมาเอากล้องมา
ข้างข้างข้าง
พูดจา เฉยๆกู จะหักกับขำ นี่ใช่ละ เลิก พอแล้วพอแล้ว อืม อืม คือโปมกำลังอ่อนๆพี่น้องยังบ่ทันมีปีก นี่ปนว้า หาเอาหลายดอก หาเอาไปพอได้ปน เอาพอได้ไปปนกินกับข้าวง่าย ออกไปใช้ก็บ่ได้ มายากมันจะโควิด พี่น้องเอ้ยมัน
นี่ นี่พ่อ
ลำบากลำบนหลาย ยากมันจะโคบอกโควิด อยู่ผู้เดียวเขาก็ให้ใส่แมส
ปั่นจักรยานมาแล้วนะ
เอา โย้ยมือนี่ก็ได้ ว่าเอาหลายดอกมือนี่เอาแค่เต็มของนี่ก็พอ พอได้ไปปนกิน
ไปทำไม ใบก่นอะไรมาไม่ลงจ้ะ เร็ว งั้นวันนี้ไม่ต้องไปแย่กับเขา
มาถือของให้ตาแน่แล้ว
เดี๋ยวกี้บอลหมดไป
อ๋อตัวหน่อย เออ
พี่จะหายทำไม
จะหาแถวไหน โอ้ยบอกก็ไม่ไปหรอก โอ้ไปซื้อเอาเหรอ
ยังไม่บอก
เออ ได้มากี่ตัว เหรอ
นุ่นมันกระโดดแล้ว
ถ้าคุณยายจะอยู่
ไปเลย ไปสวัสดีครับไปหาครับ เดี๋ยวไปกด
อืม
รำคาญ
ไป
ไปบ่อตะกั้งไหม
แม่คะผมถือ
ตอมเก่งมาก
ไม่ได้อึ่งเหรอ
ผมเจออึ่งอ่ะ มันดวง
ว่าจะไปก็ขี้เกียจ แข้งขาไม่ดี
ไม่มีแรง
โอ้ย
อืม ไส้แตก
อุ้ยอะไร อุ้ยมีออก
พอผลละมั้งอะตอม วะ เว้ย หัวขาด
คุณตาโทรผมเอากระแป๋งมาให้
เอามาเอาเอากระแป๋ง
ผมเริ่มปั่นทำสไลเดอร์เนี่ย
สไลเดอร์เลย สไลด์สไลเดอร์ บ่เอาหลายดอกพี่น้องอะตอมเอาได้เต็มของเลย
พอแล้ว
ไอ้พ่อยางหมดมันกัดออกค่ะแม่
โอ้
เอาของไปพร้อม ซื้อไป
เร็วเดี๋ยวมดกัดจิโป่ม
นี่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 เดี๋ยว
ไอ้มันกินกระเป๋า
เอาเอาเอาเดี๋ยว อืมอืม พอแล้วพอแล้ว โอ้ตัวบอกเอฟเลย
อุ้ย
ตัวเอฟเลย ฝนตกน้ำท่วมหัวมัน มาเลาะมาแถว หากินเลาะเงี้ยนนะพี่น้อง โควิดระบาดไปทางใดก็บ่ได้
ตื่นมาเอาเราหรอเนี่ย
ตื่นมามาเอาแถวเฮียนนี่ล่ะเอา หากินเลาะบ้านนะ เจอแล้วอะตอม
ว่าไปกินหมอ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไปกินหมอไปกินหมอ
แมงกี่โมงแมงกี่โมง
อ้าวผมยังไม่เคยเลย
<laughs>
อ้าว หลงงูมัน อุ้ย
เอ๊ะ
อืม
นั่นข้างนั้นอีก
อืม
ข้างหลังพ่ออีก
อืมตรงนี้ก็มี
ข้างหลังพ่อก็มีอีก
จะเอาได้ไหม
โอ๊ยมันตัว ไอ้จะกบแบบนี้
เฮ้ยถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
โอเค เอาไป I F I
เออสับ อู้ อ้าวเอ้ย ตื่นร้ายก็พอดี มีคนส่องเยอะไหม
มีแต่เขาส่งเขาไม่มีหมวกกัน จับเขียดกันส่วนมาก
ต้องไปสองคนนะแหน้อยอะเนาะ
เนี่ย ตรงไหนวะ เลยตลาดไปใช่ไหมที่เขาขายกับข้าวกันอะแล้ว
อืม
วิ่งไปแล้วมันจะมีทางเลี้ยวเข้าเข้าไป บ้านสูงหรืออะไรตรงนั้นอะ
ตรงเทขยะเก่านะมั้ง ที่เขาเอา รถขยะ
อย่าลืมกด ที่ช่อง
ที่ช่องอีสาน Family บ๊ายบาย